สวัสดีครับ กับเกมโหลดแล้วหนึ่งที่เขาจะมาเล่นเกมอันนี้กันนะครับ แรงดึงดูด ซึ่งมีคนกดไลค์แค่ สี่สิบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โห ซึ่งว่าเราจะไม่เล่นกันเลยนะครับ โอเค ก็เข้ามาแล้วครับ แล้วก็เป็นยังไงเนี่ย เป็นแบบแรงดึงดูด อุ้ย เหมือนเนี่ยเนี่ย โห มันยังยังโหลดไม่เสร็จเลย ไม่หัวแล้วเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ไปตรงนี้ รอบหนึ่ง เอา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 โห โอ้โห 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 เป็นหัวไปแล้วเนี่ย เอาตกอีก โอเค จากนั้นก็ต้องไปตรงนี้นะครับ อ่า ขึ้น เออ ระวังระวังตรงนี้ อ่า เป็นหัวหมดเลยเนี่ย เป็นหัว แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะด่านแรกอีก พาไปยังไงอะ อย่างงั้นเหรอ เอา มีการจับเวลาด้วย โอเคครับ แล้วก็ไปตรงนี้ อ๋อ ไปตรงนี้ เอามาหมุนอีกรอบหนึ่ง นี่ เซฟ ตรงเนี้ย นี่ใช่ไหม โอ้ย เอาแบบนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้ หลบตรงนี้ หมุน เอา ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบนี้ครับ ใช่ไหมครับเนี่ย เออ แล้วก็ อะไรนะ ยังไงอะ อ๋อ นี้ ทำไมเลือก อ้าว โอ้ ไม่ตรงไหนอะ ขอคิดก่อน ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ ต้องมีอันนี้ก่อน โซนขึ้นได้แค่ตรงนี้ เอา โอเคครับ แล้วก็ต้องนี้ ค่อยเหินค่อยๆ อ๋อ แล้วก็ลงอันนี้ แล้วก็ นี่นะเอา ไปด้านนี้ ไปด้านนี้เออเฮ้ยอย่าตก ไปด้านนี้เสร็จแล้วไปด้านนี้ต่อ พอไปด้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ไปด้านนี้เหรอ อ่าเอาละครับ ก็เอา อ๋อผมเข้าใจแล้ว นี่สามารถทำอย่างนี้ได้นะ ใช่ไหมครับ นี่สามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ อีกรอบนึง แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ขึ้นเหรอ ไง อ๋อแบบนี้ แล้วก็ ไม่กล้าลง อันนี้เหรอ อ๋อ โอเคนี่ต้องทำยังไงอ๋อให้ขึ้นนี้ไปให้ได้ ต้องขึ้นก่อนแล้วลง แล้วก็ ปึ๊บ ไม่ได้ ทำยังไงอะ ทำยังไงนะ เอออย่างเงี้ยเหรอ ไม่เข้าใจเลย ก็ก็ก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว เดี๋ยวก็ผ่านแล้วครับ อันนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ โอเคต่อไปก็ขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ดิ ตรงนี้เหรอ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงไหนเนี่ยโอ้ ไหนเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้อ่ะ ตรงไหน เช็คคออยู่ไหน ตรงนี้ ไม่ถึงได้เลยไปตรงเนี้ย นี่เหรอ นั่นไงไม่ใช่แล้ว เอาเอา ไปเลย โอเค ตายแก ติดแค่ตรงนี้ ไปตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่แล้วก็ ตรงนี้ต่อค่อยๆค่อยๆ ดูก่อน ต้องไปด้านนี้ให้ได้ โอ๊ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนได้นะ เหมือนได้เหมือนได้ โอเคผ่านแล้ว อือหือ ต่อไปก็ระดับปานกลางแล้ว สีเหลือง นี่อะไร โอ้ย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  โอ้ย อ้าว อ๋อมันทำแบบนี้ได้ ตรงนี้ พี่ปิดเสียงไว้ เฮ้ย นี่ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า ต่อไปก็ นี่ใช่ไหมโอเคอันนี้ให้มันหล่นก่อนมันให้มันหล่นก่อน แล้วก็ โอ้ นี่มันหล่น โอ้ย คุณพระช่วย โอเค เจอแล้วทำยังไงครับ นี่ นี่มันก็จะหล่นใช่ไหมครับแล้วก็ เอา อย่างนั้นสิ โอเคครับแล้วก็ เอาไปตรงนี้ ที่มันหล่นก่อน ไม่ใช่นะ เอาไม่ใช่ด้านนี้ก็ขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันมีอันนี้อยู่ ไปสิไปไป โอเค จากนั้นก็ ยังไง โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห โอ๊ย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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไป โอเคผ่านแล้วครับ แล้วก็ต้อง เป็นตรงนี้ใช่ไหม ก็ต้องไปตรงนี้ ต่อไปก็ต้อง ตรงไหนนะ ตรงนี้ให้ได้ เอิม เอา ตาย อันนี้ไปไม่ได้ ไปเลยไม่ได้ มันต้องมี อะไรบางอย่าง ก็ไปตรงนี้ก่อน เฮ้ย ฮะ ยังไง ก็คือเดินอย่างนี้ อ๋อ เราเดิน โอเค แล้วก็ผ่านได้เลยครับ อ่า นี่อะไร อ๋อ โอเค เฮ้ย อ้าว ตายเลย อันนี้คือต้องไปตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม โอเค ใจ โอเค ต้องไปตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมครับเนี่ย เจอ อ่า ง่ายอยู่ จากนั้นก็ อืม ง่ายอยู่ แต่มีแค่เลเซอร์ จึ๊บ อ่า เฮ้ย ค่อยๆก่อน โอ้ย ตายอีก แต่ไปก็ อึ๊บ อ่า ต่อไปก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ ไปด้านนี้ใช่ไหม นี่ไปยังไง อ๋อ นี่ โอ้โห เมื่อกี้โอ้ หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าได้อย่าโอเคครับ ก็ก็เอา ซึ่ง เออ ตรงนี้ ก็ไปตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ก็ไปตรงนี้ นั้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่างเออ กระโดด ไม่ใช่ โอ้ อ่ะตอนนี้รีบนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน รีบนะครับ รีบและรีบ อ่ะ นี่ก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้ นี่อะไรอ่ะ โอ้ แค่แค่ดึงดูดยังไม่พอต้องปาปากล้วยอีก ไก่ปริศนาเนี่ย แค่แรงดึงดูดยังไม่พอต้องปาปากล้วยอีก โอ้โห มาต้องมาเล่น obby อีกเฮ้ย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  อ้าว โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ ชิป ใครนะ จึ๊บ ฮึบ ก็ไปเอา รีบเกิน เอา เอา โอเค ไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไร มันเกิดแค่เกมโอเคครับแล้วก็จุ๊บนี้ เรียบร้อยแล้ว นี้ อ่ะ จากนั้นก็ ปึ๊บ เอา โอ้โห พระเจ้าผมรู้แล้วครับเหลือแค่ความเก่งนี่แหละ โอเคจากนั้นก็ไปตรงนี้ ผ่านแล้ว กี่ด่านเนี่ย สิบเจ็ดนาที ยี่สิบวิยี่สิบนาทีเนี่ย เจ็ดนาทีแล้วนี่ล่ะสิบห้านาทีโอ้โห สิบเจ็ดด่าน ยี่สิบห้าด่าน นานนะเนี่ย แล้วก็ต้อง ไม่นี่สินะ โอเค โอ้ย แกสนะ ก็ก่อน นี่แหละ อ๋อ ก็ ต้องกระโดดตรงนี้ ก็ อ่ะ จากนั้นก็ นี่เหรอ โอเค ก็ ไป ตรงนี้ ตรงนี้ จากนั้นก็ โอ้ย เออ ต่อไปก็เออ ไม่ได้ดิ ต้องลงไปข้างล่าง ลงเอา จิ๊บ อ่ะ จากนั้นก็ วันนี้ โอ้ จะได้ดีกว่า เดี๋ยวขอ ไม่ไปตรงไหน ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยว ก่อน นั่นยังไปไม่ได้ ก็ไปตรงนี้ พอไปตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็ต้อง ไปตรงไหน แล้วก็ โอเค แล้วต้องโอ้ มันใหญ่ยาวนี่ยาวเนี่ยอยากไปตรงนี้ไม่ได้ ไปตรงนี้แล้วตาย นั้นก็ต้องไปตรงนี้ จะปรับไปดู ดูก่อน ไม่ใช่ลงไปเลย เนี่ยถ้าลงไปเลยเนี่ยมันก็จะตายอยู่ดี แล้วก็ต้องไปตรงนี้ ยังไงเนี่ย เออ ต้องไปด้านล่างให้ได้ใช่ไหม เนี่ยมันติด ต้องมีสักทางนึงแหละ เออไม่มี เจ็บ อ่ะ อ๋ออย่างนี้ กดเข้าไป รู้ตั้งนาน อ่ะงั้นไปแล้วโอเคครับ เราเข้าใจแล้ว ต้องทำยังไงมันเอียงต้องทำยังไงให้มันเอียงอ่ะ เอียงซ้ายเอียงขวา นี่เหรอ เออนี่ไง เอา ก็เอา ตรงนี้ อ่ะ โอ้โห อืม มันก็ลง เข้าใจแล้ว แค่หาตรงนี้ใช่ไหมก็ต้อง เนี่ยดีกว่าดูก่อนดูก่อน ลงไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ลง ก็อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจ แต่ว่า เข้าใจแต่ว่ายากมาก มันต้องกระโดดด้วย นี่เป็นวงกลมเลย อ่ะ จึ๊บ อ่า อุ้ย อ่ะ checkpoint จากนั้นก็ นี่ โห อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จึ๊บ โอ้ย เรา checkpoint ลุกโอ้โห ที่สุดอยู่ตรงไหนด้านล่างเหรอ จะจะเอาเอา เอา checkpoint อยู่ด้านล่างเหรอ ผมก็ปิเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับเอ้าโอ้โห ลงวงกลมใหญ่ใหญ่ อืม อ่าฮะ โอ้ อยู่ได้ไหนครับ หวังว่าสู้สร้างจะจะไม่สร้างตรงไม่สร้างด้านล่างตรงนี้นะ โอเค เจ็บ เออเจ็บ เออ เออเออ ยิ่งลงยิ่งมืด โอ้โห ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นตัวเรา โหดำมืดเลย ก็เอาไปตรงนี้ อ่า checkpoint ได้จริงด้วย ก็ต้องตรงนี้ อ๋อเจอแล้ว ไปตรงนี้ ตึ๊บ ก่อนโอเคไปลงตรงตรงนี้ ใช้ลงตรงนี้ แล้วก็ ค่อยๆ ไป ตรงนี้ ค่อยๆไป ตรงนี้เลยยาวเลยครับ เอา อะ แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ พอมันใช้สมองมันเริ่มง่ายขึ้นเลย โอเค แล้วก็ต้องไปตรงนี้ ตรงที่สุด ไม่ต้องตรงบ้างก็ได้ครับ โอ้โห ไม่กล้ามองข้างล่างเลย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มองไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรครับ พอมองเห็นอยู่ อ่ะ หืม โอ้ อะ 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 ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย มันมืดมาก หืม ใช้แค่มือยังไม่พอนะ ยากด้วย มันมืดมากอะ อะ เสื้อแบบสว่างจ้าเลยครับ ใครที่แสบตาก็ระวังด้วย โอ้โห แล้วก็ จึ๊บ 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 อ้าว อ๋อ อยากให้เป็นแบบเหมือนเมื่อกี้ที่มีแสงสว่างอะ แบบนี้มัน มันมืดมาก นี่มัน โอ้โห เนี่ยอยู่ในกล่องปะเนี่ย มันมืดอะไรขนาดนั้นเนี่ย อุ้ย เนี่ยเอาแบบเนี้ย แต่อันนี้มันมืดไป ขึ้น ขึ้น โอเค ขึ้น ขึ้น เรารีบไปนะกันนะครับ โอเค นี่ต้องรีบไปแล้ว ตัวเราอยู่ไหน อืม โอ้ โอ้โห โอเค อะ ต้องเล่นแบบนี้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้ย ผ่านแล้ว โอ้ จุดสว่าง นี่อะไรอ่ะ เอ่อ เอ๊ะ อื้อหือ แบบนี้อะเนี่ย เอา ไปผิดด้วย แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหน อันเนี้ย เรา ไปตรงนี้เหรอ มีแค่เนี้ย อ๋อจริงสิ จริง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 สิ ไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ขอไปหนึ่งนะครับ อ่า หมุนหมุนหมุน หมุนไปเลย หนึ่งนะ จึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอเค อ่ะ ตอนนี้ รีบเลยครับ รีบเลย เอาต้องรีบแล้ว รีบกับไรประโยชน์ เฮ้ย ไม่จริงสิ จะเร็ว ถ้าจะจะเร็วกว่านี้ โอเค มันเร็วกว่านี้ไม่ได้ครับ อ่า ไปสิ ด่านมีแค่เนี้ยเหรอ เอ้า ยี่สิบหกด่าน โอ้ ด่านมีแค่เนี้ย นี่มัน อันนี้มืดเลย จะทำยังไงดี โอเค มีด่านแค่นี้ นะครับ ด่านแค่นี้จริงๆ ไม่ล้อเล่นเลย มันแค่นี้เอง ขอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดคลิปตอน ไปตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ อ่ะ ใครชอบหรือกดไลค์ โอ้ย มันจะหัว มันจะเป็นหัว อ่ะ ถ้าใครชอบหรือกดไลค์ กดแชร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย สวัสดีครับ